ครับท่านผู้ชมค่ำคืนนี้พอเที่ยงกาพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่จังหวัดศรีสะเกษครับ ไปติดตามตัวเลขกับน้องกุมารเนาะ
เจ้าหมากมันเมาเยอะเว้ย
ครับผมซึ่งงวดก่อนแอดมินของเฮาพาไปติดตามปรากฏว่าน้องกุมารให้มาเป็น
ยังไม่ถูกอีกนะ
862 863 แต่ว่า
มันไม่ชัดอ่ะ
หวยมันออกเป็น 861ครับเฉียดไปแต้มเดียวครับท่านผู้ชม
มันไม่ออกหรอครับ ก็
ก็มี FC หลายๆท่านบอกให้พอเที่ยงมาติดตามมื้อนี้พอเที่ยงก็เลย
เลยอยากจะมาขอกับท่านกุมารให้มัน ชัดๆไปเลยครับ
ถือโอกาสเดินทางมาติดตามกับคือเก่าล่ะครับผมก็เป็นแอดมินของเฮาทั้งไป จังหวัดศรีสะเกษล่ะครับเนาะก็ลองไปฟังเบิ่งครับว่ากุมารเพิ่นจะให้ตัวใดมื้อนี้จะเป็นตัวเลขที่ถูกอกถูกใจท่านผู้ชมหรือบ่เฮาก็ไปฟังเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับ จากแอดมินของเฮาทั้งจังหวัดศรีสะเกษ
อย่าว่าบางทีมันจะเข้าแต่หมดตังค์นะครับเจ้าย่า
โอ้ ก็พูดอย่างนั้นนะจะให้พูดยังไงล่ะ
โอ้ให้แบบแม่นๆตรงๆหน่อยครับ
มันไม่ตกลง
ครับ
ให้ตัวไหนให้ตัวไหนเมย่า
ฮะ
ให้ตัวไหน
เอา ก็ไม่มีหลายเลขจะเอาตัวไหนล่ะ
เอาตัวที่มัน
จะเอาเลขสามตัว
สามตัวจะตรงๆอ่ะนะเจ้าย่ามันหมดเยอะแล้วนะ
อิชิมกุลกมังกลมากิติชิมังกลติจังกลมกลมากิชิโนกลมากิชิชี มันออกวันอะไร
มันออกวันพฤหัสครับ
วันพฤหัส
แรม7 ค่ำ
หลักห้า
หลักห้า
ใช่
บนหรือล่างครับ
บนหรือล่าง
โอ้บอกหลักห้ามันซื้อไม่ถูกหรอก
ก็บอกหลักไม่ได้ใช่บอกหมด
หลักห้าหลักห้า 5 1 5 0 5อะไรล่ะเจ้ายา
อย่าไปพูดเยอะขนาดนั้นก็หลักห้ามันก็50 ถึง 59อ่ะครับ
ก็เอาให้หมดเลย
โอ้ยหมดมาเท่าไหร่แล้วเจ้าย่าเอ้ย
เจ้าย่ามีทรัพย์
ข้าวมะลิในยุ้งฉางมันจะหมดแล้ว
เมื่อคืนเจ้าปู่ให้ทำใบสี16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน
ครับ
คือถวายพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีพระแม่คงคา
ครับ
และพระปู่พญานาคอยู่ที่ใต้บาดาล
ครับ
เขาจะ ขนสมบัติขึ้นมา
ครับ
ให้มนุษย์
ครับ
แต่ ยังไม่ได้ให้ ยังเคี่ยวหมากอยู่นี่ หมากอร่อย
เคี่ยวหมากให้มันอิ่มก่อน
เคี่ยวหมากให้มันอร่อยก่อน เมื่อคืนนี้ไม่มีใครเอามาถวายเลย
เอา
ยายบุญไปไหนเอามาอยู่ไหน
ยายบุญก็ นั่งอยู่นี่แหละแต่ไม่มีใครทำให้
ยายบุญก็ทำให้เจ้ายาเคี้ยวบ้างวะ ยายบุญ
เคี้ยวเจ้าของเจ้าย่าเขาไม่ให้
อืม
ยายบุญไม่รู้เรื่องเลยยายบุญ
เคี้ยว นี่เห็นไหม ที่ยายบุญจุดน่ะ
ครับ11อีกแล้วเหรอ
110
110เลขไม่สวยอ่ะเจ้าย่า
ไม่สวยบอก
ครับ
แล้วมันไม่สวยมันเอาออกมาทำไม มันทำมาทำไมมันไม่สวย
ไม่รู้หรอก110โอ้ยมันออกยากเลยเจ้าย่าเอ้ย
อ๋อเตะทิ่มเลยเนาะ
อืม งวดเมื่อกี้ท่านกุมารก็บอกให้ขึ้น เลขมันลง ท่านกุมารให้682บอกว่าขึ้นแต้มหนึ่ง
กุมารก็ยังไม่รู้ ว่าไงล่ะ ให้เจ้าของ ว่าไงให้เขาผิด ทำไมบอกว่าขึ้นก็ขึ้นบอกว่าลงก็ลง แต่หลักมันอยู่แล้ว เคี่ยวหมากก่อน
ครับครับไม่รีบครับ
ไม่รีบ ตาในบ้านฝันเห็นงู
ฝันเห็นงู
อยู่ในบ้าน ตัวใหญ่
อืม
มีลูกด้วย
งูมีลูกด้วย
แต่ยายบุญเชื่อคนง่าย จริง ใครพูดอะไรก็เอาไปหมด
อืม
จริง
ยายบุญน่ะนะ
ใช่ ใครพูดยังไงก็เชื่อหมด
อืม
บอกว่าให้ใจให้ทำจิตใจให้เข้มแข็ง อย่าให้เชื่อคนอื่นง่าย ขนาด เนี่ย เขายังไปซื้อมาแล้ว110ไปซื้อมาแล้ว มันเชื่อแล้ว
อืม
อันไหนถูกอันไหนผิดไม่รู้แล้ว Asi mangkola makele kici iki mangkola cua tiki mangkola chu isi mukulu ko mangkela mai sinu u kula maka tiak tong kula maka u isi mangkola sini kila mangkula mai ki isi i si mangko pulu ti i ti mangkola mang angki tiak tiak kungku เอ้ยเจียงมังกรเลยชนีเอกี งวดก่อนกุมารบอกว่า11มันจะออกไหมลูก11น่ะ
ไม่รู้แล้วครับ
11เขาว่าเลข
ไม่ใช่งวดก่อนครับครั้งเมื่อกี้ที่ผ่านมาท่านกุมารให้ไป2ตัว11
11แล้วหาเลขอะไรมาใส่ เอ้า มาใส่ด้วย
ท่านกุมารให้แค่2ตัวยังไม่ได้3ตัว
ยังไม่ได้3ตัว
ครับ
ถ้าให้ หนูหาแล้วหนูหาแล้วหนูหาเห็นแล้ว เห็นแล้วเปิดแล้ว จิมกุลจิมกุลมันเป็นไอ้ที่กูมันเป็นตู เด็กโดโดโดโลกตั้งแต่ตูกูไปติดกุกมันก็ติดกุกมันก็ตุกตุก ตุกตุกชิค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  ติ๊กคักคักมักลก05นะครับ05นะครับ05นะครับ
05ใช่ไหมครับ
ครับ
ไอ้
05ครับ 05ครับล่างล่างล่าง
นี้ใครเนาะครับนี่ท่านกุมารบอก
กุมารครับกุมาร
กุมาร มั่นใจนะครับท่านกุมาร
05 มั่นใจ 100% เลย
มั่นใจ 100% เลย
05ครับ
05
ใช่ครับ
เลข
05
ไอ้นี่2ตัว
05
บนหรือล่างครับ
ล่างล่างครับ
ล่าง
05ครับ
05
05แน่นอน
ครับ
05ยังบนอีก
05ยังบนอีกครับ
บน ไอตัวนั้นเอาทิ้ง
ตัวไหนครับ
ตัว11เอาทิ้งไม่เอา
11 11เอาทิ้ง
เอาทิ้งไม่เอาแล้วจะเอาเลขอะไร
ไม่เอา ผมไม่รู้แล้วถ้าผมรู้ผมจะมาหาท่านกุมารบ่
อาเจียมกลมกตุ้ยนี่มุกบุกบิ๊กบุกไปเอาดื่มน้ำแดงก่อนเอาน้ำแดงมาก่อน
น้ำแดง ครับผม
05จำได้ไหมครับ
จำได้ครับจำได้ครับท่านกุมาร
โอ้ ขอให้ถูกนะครับ
ครับ
เอาหลอดมาด้วยครับ
ไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ
หลอดครับไม่ขึ้นไม่ลงพอดีเลย งวดนี้ให้ตรงๆเลย
งวดนี้ให้ตรงๆเลยนะ
โอ้คอยดูนะ
หมดเยอะนะครับท่านกุมารเมื่อกี้
โอ้
แต่งวดหน้าเนี่ยจะไม่มีเงินซื้อไอ้น้ำแดงกับผลไม้มาให้ฉันแล้วนะ
ใคร แล้วใครบอกให้ซื้อเยอะล่ะ
เอา
ลองดูลองดู
มันลองไม่ได้หรอกท่านกุมารลองแล้วก็เสียตังค์เหมือนเดิม
ถ้าไม่ถูกก็เสียตังค์
มันไม่ใช่ของลองเล่นนะครับท่านกุมาร
เอาน้ำมะพร้าวมาด้วย
แน่ กินน้ำมะพร้าว
กินให้หมดแหละมาถวายแล้ว
ครับครับท่านกุมาร
อู้
กินน้ำมะพร้าวแล้ว 3 ตัวเลยนะครับ
อร่อยดีจริงๆเลย สามตัวนี้มะพร้าวเขาเรียกอะไรเนี่ย
ฮะ
นี่อะไร
มะพร้าว1ลูก
หนึ่งลูกเดี๋ยวกินก่อน ทำไมจืด
อะไรครับ
จืด
จืดเหรอเอาน้ำปลาใส่ไหมครับท่านกุมาร
อุ้ยใครมากินก่อนเนี่ย
เอาไม่รู้แล้วก็ถวายท่านกุมารเนาะ
สงสัยเจ้าปู่แล้ว เจ้าปู่เจ้าย่าละทานก่อนเนี่ย
ไม่รู้แล้วเขาเป็นใหญ่กว่าเนาะ
อู้ เสียหมดเลยจืด
จืดเลยไม่อร่อย
แปลกไม่อร่อยเลย
อย่ากินเยอะนะครับมะพร้าวท่านกุมาร
กินเยอะแล้วมันจะอ้วน ถ้าให้ดีก่อน
เอาตามสะดวกเลยครับท่านกุมาร
บอกให้เจ้าย่าเคี่ยวหมากก่อนก็ได้ ใจเย็นๆ
นะ
05
ครับ05ไม่ขึ้นไม่ลงนะครับท่านกุมารงวดนี้
นะ ไม่ขึ้นไม่ลงไม่ขึ้นไม่ลง
จริงนะ
จริง
จับให้อยู่เลย
จะจับให้อยู่เลย
นะครับ
คนไหนไม่เอาก็แล้วแต่นะอันนี้
ครับ
ครับเอา
ความ
บอกแล้ว
แหน เขาก็จะเชื่อท่านกุมารแหล้วเนาะท่านกุมาร ผู้มีฤทธิ์มีเดชเนาะ ท่านกุมารอย่างรู้ฟ้าดินเนาะ
เดี๋ยวให้กินมาก่อนจะ
เที่ยวมาก่อนให้ตัวยากเที่ยวมาก่อนเดี๋ยวเขาไม่ให้บอกให้หวย
ใจเย็นๆ
ถ้าตัวยากไม่อนุญาตผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ
อืม
อยู่กับเขาเนาะ
ครับ
อาศัยเขาอยู่
ครับ
กระจังมาจูชีโมโกเอาปุกดิกบักกักละโมโกเอากูปีลิมิงอากาจะมังโกโลปู่พญานาคนาคราชปู่พญานาคนาคราช ปู่พญานาคนาคราชปู่พญานาคนาคราชจะเปิดตราหน้าที่ดูเปิดตราหน้าที่ดูว่าหวยมันจะออกเลขอะไร หวยมันจะออกเลขอะไรดูสิดูสิดูสิเอาใต้บาดาลใต้บาดาลปู่ลงมาปู่เสด็จลงมาขึ้นมาขึ้นขึ้นขึ้นมาดูขึ้นมาขึ้นมาเลยเจ้าปู่ขึ้นมาปู่พญานาคนาคราชโบเราเอาทรัพย์ของเจ้าปู่ทรัพย์ของเจ้าปู่สุโธปู่สุโธเอาขึ้นมาจากใต้บาดาล เอาขึ้นมาจากใต้บาดาลจะโปรดตราหน้าที่ให้มนุษย์โปรดตราหน้าที่มนุษย์ให้มีมันมีทรัพย์เข้ามา มีทรัพย์เขาออกไปใช้เอาออกไปใช้เอาออกมาใช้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 ให้ดีใช้ให้ถูกทางใช้ให้ถูกทางถ้าใช้ไม่ถูกทางมันไม่ดีมันไม่ดีกับเราถ้าใช้ถูกทางมันดีใช้ถูกทางมันเป็นยังไงเอ้าเราก็ต้องใช้ถูกทางถ้าใช้ไม่ถูกทาง มันก็ไม่สวย เกี่ยวอย่าเนาะ งวดก่อนมันเป็นอะไร61ใช่ไหม
ครับผม
61 61นี่วันพฤหัสมันเป็นหลักห้า จำนะคอยดู วันพฤหัสมันเป็นหลักนะหักหลักห้าหรือหลักอะไร ฮะ
ผมไม่รู้แล้วครับ
แล้วแต่กุมารนะเนาะ
ไม่รู้ หนึ่งวันอาทิตย์รู้เอาหนึ่งวันอะไรก่อน
หนึ่งวันอาทิตย์เหรอครับ
หนึ่งวันอาทิตย์สองวันจันทร์สามวันอังคารสี่วันพุธห้าวันพฤหัสหลักห้าจริงๆห้าแน่นอน คอยดูมันห้าอะไร จำไว้นะติมะกูลีมีกุลมะกุตูตีตั้งกองมองกัว61ลดลงมาสองแต้ม ฟังเอานะ ฟังให้ดีหกลดมาสองแต้มมันไปเลขอะไร
เลขอะไร
เลขอะไร
59
เดี๋ยว
ลดมาสองแต้มมันเหลือเท่าไหร่
หกลดมาสี่
เหลือสี่ เหลือสี่แล้วหนึ่ง
อะไรอ๋อหก
หนึ่งล่ะบนนั่นนี่ไม่ใช่ล่าง
ครับครับ
บน
เข้าใจเข้าใจ
หนึ่ง ลดลงมามันเป็นศูนย์ อ้าวว่าไง
40
40อะไร
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบ
ครับ
หาก่อน40อะไร
แล้วแต่กุมารมองเห็นจับไม่อยู่
มันจะชนไหม มันไม่คุ้มเลย05อันนี้มัน40 1มันยังเหลือ เอายกขึ้นมา1มันเป็นเท่าไหร่
1 4 401
อ้าว ใช่
ไอ้ยังมันเดินหนึ่งนัก
เข้าไหม
401
โลมาปักโจก
401
อืม
401จำไว้นะ
จ้าจ้า
เนี่ยถ้าถูกอย่าลืมนะ
401
อยู่แน่นอนใช่ไหม
อะไร อยู่401
ไม่ขึ้นไม่ลงนะครับท่านกุมาร
ไม่ขึ้นไม่ลงไม่ขึ้นไม่ลง เอาอะไรทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรครับ
พอใจหรือยัง
พอใจแล้วครับ
พอใจถ้าให้มันอยู่ป
แต่ต้องให้มันเข้าอีกนะมันถูก
ังๆเลย
เอา
นะท่านกุมาร
อย่าให้มันขึ้นอย่าให้มันลง
ให้แค่นี้ไม่เข้าแล้วก็ไม่ว่ายังไงแล้ว
เป๊ะๆเลยบอกเจ้าปู่
ครับ
ให้มันชัวร์เลยให้มันยึด
เจ้าย่า
เจง
ให้ดังเลย
แน่นอน
ดังแน่นอน
ดังแน่นอน
ให้มันดังเลย
ครับถ้างวดนี้เลขเข้าเจ้าย่าคนมาตึมเลย
ทั้งบนทั้งล่างแหละ เข้าทั้งสองเลยแหละ
ให้มันยิงเถอะ
ไม่รู้ถ้าต้องมาดูว่าเลข ท่านกุมารให้มันจะเข้าไหม
ถ้าเข้า
มันต้องเข้า
ครับ
เข้า
เข้าก็ดีมันไม่เข้านี่แย่เลยนะทีนี้
เข้าจริงๆโอ้
ถ้าเข้า ดีมากเลยถ้าเข้า
ผมจะมาตามต่อผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเลขมันไม่เข้าเนาะ เดี๋ยวก็จะหาว่าโกหกเขาอีก
โอ้
ถ้า
ย
ไม่เข้าก็จะเอาทรัพย์ที่ไหน
ไม่เข้าถ้าไม่เข้าข้างบนมันก็เข้าข้างล่างแล้วเนาะ
ถ้าไม่เข้าในตัวใครตัวมันนะครับ
โอ้เจ้ายาก็เหมือนกันนั่นแหละ
ต้องให้เข้านะ ย่า ไม่ย่าต้องให้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย
เอา ที
มันจะได้ดังๆเลยทั้งบนทั้งล่าง
ให้ดังๆเลยระเบิดเถิดเทิงเลยเฉพาะพวกเราเนี่ยนะ
ครับท่านผู้ชมเนาะนะครับนี่ก็เป็น ตัวเลขนะครับที่แอดได้มาขอกับท่านกุมารนะครับท่าน ให้เนาะว่างวดนี้นะครับ
โอ้ยก็เราไปจับเรียก
เข้าเต็มประตูเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับ05นะครับกับ401เนาะนะครับ ก็ คือว่าล่ะครับแอดกสิย้ำตลอดเนาะนะครับเบิ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะครับ เบิ่งแล้วก็ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณของท่านนะครับ ในการตัดสินใจนะครับ ถ้ามักก็ตามบ่มักก็ผ่านเด้อนะครับแต่ว่าเรื่อง05นะครับท่านผู้ชมนะครับ แอดไปได้นะครับ05ได้หลายหม่องแห้งนะครับ0506นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับฝากไว้นะครับเป็นแนวทางนะครับในงวดวันที่1 กรกฎาคมเนาะนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดกสิได้ขอโตนะครับอำลาพาจากท่านผู้ชมนะครับไว้พอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ